มวยคู่เอกในรายการเลยครับ
บอกแล้วถ้ามันใส่เป๊ปซี่แล้วก็นาน แต่ ตอนนี้ก็จะเอาไอ้เนี่ยเอาโหยชงชากับเจ้า เอาไว้ลง YouTube หน่อย วันนี้มันเป็นวันที่ส่งเจ้าขึ้นสวรรค์ไง ไอ้นี่ก็เอาชาเสร็จก็มีของไหว้เพราะของไหว้ต่างๆนี่ก็เก็บหมดละที่เหลือชา มาเช้าก็จัดการเรียบร้อยเอา
ต่อให้แกชกชนะสัก100 ครั้ง
อย่างนี้ถ้าใส่เป๊ปซี่แล้วรับรองได้
ชกแพ้
เจ้าไม่รู้ว่าใครเมาก่อนใคร เอาละวะ เอาละวะเอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่ะเก็บ สงสัยจะ ได้เวลาอิ่มเนี่ย